สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่เขาอะต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาเป็นใครอะสี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาเป็นใคร คิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไรกับคุณเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะคนที่ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียวเขาเป็นใคร เป็นใครใบแรกมา ดูพลังงานมีอุปสรรคต้องแก้ไขน่ะ ขึ้นลงขึ้นศาล ความขัดแย้ง เขาต้องการเคลียร์หัวใจเขา ปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะเหมือนพูดถึง หรือบางคนบางท่าน เหมือนมีเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเขากำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ ปรึกษาผู้รู้เพื่อหาทางออก เพื่อแก้ไขที่จะมาพูดมาแก้ไขเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหรือชีวิตเขาอ่ะ ต้องมีเรื่องต้องเคลียร์ หาที่พึ่งที่ปรึกษา คนที่มาช่วยเหลือแนะนำแก้ไขในชีวิตเขาได้อ่ะ หรือต้องมีคนอื่นมาพูดมาคุยมาแนะนำมาบอกมาแก้ไขให้อ่ะ เหมือนแต่ตัวเขาเอง อันนี้อยากออกมาเอง ต่อสู้ เขาไม่ยอมแพ้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณให้ได้ จะต่อสู้ ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขา เขาพร้อมที่จะเผชิญน่ะ เผชิญเรื่องราวมากมายเข้ามาเนี่ย ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องคุณกับเขาแตกต่างกัน ระยะทางอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือเรื่องราวที่มีคนละสไตล์น่ะ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล และอยู่ไกลกัน เพราะมีระยะทางขวางกั้นความแตกต่าง ความไกล ความห่าง ความที่ยังมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวาง คิดถึง เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา แล้วเขาอยากให้คุณคิดถึงเขาด้วย คิดถึงมาก สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว คิดถึงคุณ หรือไม่คุณก็คิดถึงเขาอ่ะ เพราะเขามอบสี่ห้องหัวใจให้คุณอ่ะ เพราะความดีของคุณ ความเหมือนเนี่ย ถึงมีความแตกต่างคนละสไตล์อ่ะ แต่เขาอ่ะ รักคุณคิดถึงคุณ หลุดลอยไกลห่างไปจากกันแล้ว แต่เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะ เพราะวันนี้พูดถึงความ เหมือนปัญหาที่หลุดลอยไป นี่ก็หาที่พึ่งที่ปรึกษามีทางออกได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเขาพร้อมจะต่อสู้ แล้วก็หาทางออก มีทางออกได้ คิดถึงคุณ กำลังหาทางออก ปลอบใจ ดูตัวเขาพร้อมสู้ แล้วเขาต้องการคนที่เข้าใจปลอบใจ แล้วเขาต้องการปลอบใจ เอาใจใส่น่ะ ปลอบใจ ห่วงใยคุณ สี่ห้องหัวใจเขามีแต่คุณ ดูเขาอยาก เพราะใบนี้พูดถึงความเข้าใจการปลอบใจ และเขาปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ เพื่อหาทางออกให้ความรักที่ดีเกิดขึ้น คิดถึง การปลอบใจ ความเข้าใจ ความอบอุ่น เขาอยากบอกหรือเขาอยากปลอบใจคุณน่ะ เพราะการนี้พูดถึงการมาเคลียร์ มาพูด มาคุย มาแก้ไข แล้วการปลอบใจ ความเข้าใจ ความอบอุ่นน่ะ ใน ในหัวใจอะ สัมผัสที่เขิน แค่ แค่คิดถึง แค่รู้สึก แค่เหมือน ก็ทำให้หัวใจเขาจะสลายแล้ว หัวใจเขา อะ หัวใจเต้นเร็ว เต้นแรง สัมผัสที่เขิน แค่คิด ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา คิดถึงคุณ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพราะหัวใจเขามีคุณน่ะ สัมผัสที่แผ่วเบาอ่ะ ทำให้โลกทั้งน่ะ หัวใจเขาละลายไปแล้ว หรือบางคนบางท่านใบนี้พูดถึงพลังงานของเหมือนเพิ่งพบเพิ่งรู้จัก แล้วเขาจากมาคบแล้วอย่างไรอีกเป็นอย่างไร เศร้าเสียใจหาทางออก แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณต่อสู้เอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง มีเคมีต่อกันแล้วก็คิดถึงกัน เนี่ย สี่ห้องหัวใจเขามีแต่คุณ สี่ห้องหัวใจคุณก็มีเขา แล้วจะสมหวัง มีเคมีต่อกัน ความรู้สึกดีๆต่อกัน คิดถึงเหมือนกัน รู้สึกเหมือนแค่มองตาก็รู้ใจ ถึงไกลถึงห่างถึงมีอุปสรรคปัญหา พร้อมที่จะฝ่าฟัน ต่อสู้ไปด้วยกัน มีทางออกได้ ขัดแย้ง ดูเหมือนไม่รัก ไม่ชอบ ไม่เข้าใจ ไม่สนใจ ไม่เนี่ย ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง ณ ตอนนี้ แต่เขาอยากบอกให้คุณรู้ สี่ห้องหัวใจเขา จะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาเสียใจ แล้วเขาว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน หรืออยู่ไกลอยู่ห่างในตอนนี้ เนี่ย แล้วแต่เขาก็คิดถึง แล้วเขาหวังว่าทุกอย่างจะแก้ไขได้ เขาจะปลอบใจคุณอยากหาทางออกความรักความเข้าใจกับคุณและเขาเนี่ย เพราะเขาอะ คิดถึงคุณมากตอนนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ดูเศร้า ดูความหวัง แต่ก็ก็มีความหวังความคิดถึง หรือเหมือนเขารู้สึกถึงความรู้สึกทึ่งซึ่งกันและกันได้ เขารักคุณมาก เขาจะต่อสู้เพื่อคุณ หรือบางคนบางท่านคุณกับเขาเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไม่เข้าใจกัน มีปัญหา แต่เขาจะ จะบอกให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเขา แล้ว จากอย่างเข้าใจน่ะ คุณกับเขาไกลห่างจากกัน ให้คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณหรือผู้เลือก ผู้ถูกเลือก คนรักไม่ได้เลือก คนเลือกไม่ได้รัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สี่ห้องหัวใจเขาจะมีคุณ คนที่คุณกับเขา คิดถึง คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณอยู่ หรือคุณกับเขามีความขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคปัญหาอยู่ณตอนนี้ แล้วเรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไร เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขา จะทำอย่างไรกับความรักนี้ รู้สึกอย่างไรกับคุณ หน้ากาก สวมหน้ากาก เขามีเรื่องราวมากมายจะบอกให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจเขาที่ยังไม่เข้าใจ ที่ยังอยู่ในหน้ากากน่ะ ที่ยังไม่เปิดเผย หัวใจเขามีคุณ มอบให้คุณ กองไฟในมือ เขาดูวิตกกังวลเรื่องราว เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เรื่องของคุณมาก แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่ปล่อยมือจากคุณ เนี่ย เขาจะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา เพราะใบนี้ก็คู่คู่กันกับไพ่ของความแก้ไข อยากให้สนใจ ให้คุณมองเขาด้วย สนใจเขาด้วย เขาสนใจคุณ เขาคิดเรื่องราว ที่ผ่านมานี่ก็คิดถึงนี่ก็เหมือนในความแตกต่าง ความไกลความห่าง ความไม่เข้าใจกันน่ะ เขาส่องมองคุณอยู่ เขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณ อยากให้คุณรักเขา เนี่ยใจอ่อนใจเขาละลายแล้ว ให้คุณใจอ่อนกับเขาด้วย คิดถึงคุณมาก เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว มีเรื่องที่ต้องแก้ไข ที่จะเกิดขึ้น หรือเขาว่าเขาไม่สนใจคุณ ทำให้หลุดลอยไกลห่าง กินเที่ยว แต่เขาไม่ ไม่สนใจ เขาไม่เคยง้อใคร แล้วเขาจะง้อคุณเนี่ย ห่างไกลใจจาง ด้วยความห่างไกล กลัวคุณหมดรัก กลัวคุณไม่รัก แต่หัวใจเขามีคุณ อิสระ ยังเป็นอิสระต่อกัน น้ำผึ้งและยาพิษทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันในตอนนี้ โลกใครโลกมัน คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างมีความแตกต่าง แต่เขาอยากบอกให้คุณรู้ สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียวนะเอาชนะ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณให้ได้ แก้ไขเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา คุณกับเขา ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ คนเก่า คิดเรื่องเก่าๆ ไปต่อไม่ไหวละ หัวใจเขา ถ้าไม่มีคุณ เขาไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ไหว ติดเบ็ด หลงรัก หลงเสน่ห์คุณ เพราะหัวใจเขาอ่ะ มีแต่คุณ ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว นี่ความรู้สึกนึกคิดของเขา แล้วเรามาดูความรักเขาจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรกับความรัก เพราะต่อจากนี้ สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณ แล้วเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา หนุมาน คุณก็คิดคิดเรื่องความรัก เขาก็คิดคิดถึงคุณคิดแต่ด้วยความรอบคอบ รักที่ต้องดีกว่าเดิม ท้าววิรุฬหก เขาว่าทุกอย่างที่ผิดพลาดที่ที่มีอุปสรรคปัญหาเสียใจเกิดขึ้น เพราะตัวเขาเองคิดผิดตัดสินใจผิด ด้วย แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เนี่ย เพราะใบนี้พูดถึงความใช้ความสุขุมรอบคอบ ความ รอคอย อดทนรอคอยด้วยความสุขุมเรียกเยือกเย็น ตัวเขา แล้วคุณก็คิดถึงเขา เพราะความคิดคุณก็คิด คุณไม่ไม่ยอมแพ้ เพราะใบนี้คุณมีเสน่ห์ หนุมาน ความมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย มีเสน่ห์ คนมาให้รักให้เลือก ให้คิดให้ตัดสินใจ แล้วคุณว่าพร้อมที่จะบุกเบิกก้าวไปข้างหน้า ชอบความท้าทายไม่ยอมแพ้ แล้วทุกอย่างชีวิตคุณจะต้องดีกว่าเดิม พัฒนา แต่ต้องรอบคอบอะ พบแสงสว่างได้ เพราะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่ะ ดวงอาทิตย์แสงสว่างความสุขความสำเร็จสมหวัง คนใดคนหนึ่งต้องยอม ยอมรับและสนับสนุนโอนอ่อนผ่อนตามอดทน ดูเขาจะยอมคุณนะ เพราะเพราะต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณอะ เพราะพลังงานความรักระหว่างคุณกับเขาต้องคนใดคนหนึ่งต้องยอม ยอมอีกคนยอมรับและสนับสนุนโอนอ่อนผ่อนตามอดทน อยู่ด้วยกันได้เป็นคู่ที่ดีได้เนี่ยมั่นคงท้าวเวสสุวรรณความมั่นคงถึงมีความแตกต่างไกลห่าง แต่เขาก็จะสนับสนุนคุณได้ช่วยเหลือคุณหน้าที่การงานคนรอบข้างคุณยอมรับเขาคนรอบข้างเขาก็ยอมรับคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน ความไกลความห่างเคยรู้จักแต่มีความคิดคนละแบบคนละอย่างอะที่ผ่านมา มีเรื่องที่ต้องแก้ไขในความแตกต่างแล้วสามารถปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวที่แตกต่างกันนี้ได้พบกับความสุขพระนางเบญจกัลยาณี ความเป็นคู่เป็นบุญเป็นกุศลพร้อมให้อภัย แม่หมอขออภัยค่ะลดเสียงดัง ความสุขต้องการสัมผัสทางกายที่อบอุ่น สร้างครอบครัวที่อบอุ่น พระอินทร์ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามแต่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยก่อนผ่านอุปสรรคปัญหามากมายก่อนแล้วคุณกับเขาก็มีอะไรที่คล้ายๆกันทั้งมีความแตกต่างทัศนคติวิถีชีวิตความเป็นอยู่แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้า นะพลังงานระหว่างคุณกับเขา เรามาดูเรื่องราว เพราะต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณถึงมีความแตกต่างนะรจนากับสังทองเป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันได้ จากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันได้ ความแตกต่างความไกลความห่าง แล้วสี่ห้องหัวใจเขาอ่ะมอบให้คุณเพียงคนเดียวจะมอบให้คุณแล้วความรักคุณเป็นอย่างไรนี่มาดูพลังงานของคุณถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ คุณดูนิ่ง พระนารายณ์บรรทมศิลป์ นิ่งพักผ่อนดูแลแล้วมีความสุขดูแลหัวใจคุณ แล้วคุณเหนื่อยกับความรักแล้ว แต่ก็มีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้คุณอืมเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณพระแม่โพธิ์ศพ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ประสบผลสำเร็จสมหวังมีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้คุณเนี่ยมีหยิบยื่นรักดีๆให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะเพราะใบนี้พูดถึงความสุขความรักความอุดมสมบูรณ์ ทุกคนอิจฉาคุณและคนที่คุณรัก ต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะ ไปนี้พูดถึงการแค่แก้ไขแข่งขันหรือมีคนที่มาแย่งชิงแข่งขันเอาชนะใจคุณเพราะมีการแข่งขันแย่งชิงความขัดแย้งความทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่อยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจลุกขึ้นมาต่อสู้อยู่ที่คุณ เนี่ยตัดสินใจเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จสมหวังดังที่คุณคิด หรือคุณกำลังลงมือคิดตัดสินใจในอะไรสักอย่างในระยะอันใกล้นี้ มีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ เทพพระพุทธ คุณมีเสน่ห์นะ แต่คุณลังเล เรื่องความรักไม่แน่ใจ ลังเลใจ หรือด้วยความลังเลของคุณอะไม่สามารถย้อนวันเวลาดีๆกลับคืนมาได้ นะด้วยความหรือคุณมีความคิดวางแผนไว้แล้วดูคุณนิ่งๆนะรอเวลา ที่จะสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณวางแผนชีวิตว่าจะทำอย่างไร อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจหรือคุณจะพบรักแบบกระทันหันคนในฝัน พระแม่ธรณีอยู่ที่คุณหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทนมั่นคงกับความรักเนี่ยเพราะทุกอย่างพลังงานย้ำซ้ำที่คุณคิดคุณตัดสินใจเนี่ยพระแม่ธรณีก็ด้วยคุณหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทนพระแม่ธรณีไม่ยอมแพ้ บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ได้ ด้วยความรักคุณอะ มีโครงการวางแผนเรื่องความรักไว้แล้วว่าควรจะทำอย่างไรเป็นอย่างไร เพียงแต่คุณลุกขึ้นมาต่อสู้ พระศิวะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสำเร็จสมหวังมีมุมหักเห เปลี่ยนแปลงเนื้อคุณเนอะ อุปสรรคของคุณอะเหมือนคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด พระศิวะมีมุมหักเหในชีวิตในเรื่องความรักอยู่ตลอดเวลาแต่คุณก็สามารถจะพบคนรักที่ดีที่มั่นคงอะเพราะใบนี้ก็พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวังนี่ก็สมหวัง คู่ที่ดีที่มีฐานะที่ ช่วยเหลือสนับสนุนคุณอะพร้อมที่จะดูแลคุณส่งเสริมคุณคุณจะสมหวังประสบสุขเพราะคู่ แล้วก็ในหัวข้อเขาบอกว่าที่นะต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียวเนี่ย มีคนที่มอบรักที่ดีให้คุณ แต่ดูเหมือนจะไม่มีเหมือนจะยากเป็นไปไม่ได้แต่คุณมีพลังอำนาจในตัวเอง พญาครุฑกับนางกากีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เหนื่อยล้า แต่ในความรักคุณเนี่ย ต้องมีอุปสรรคให้แก้ไขฝ่าฟันด้วยสติปัญญาความรอบคอบน่ะพระแม่ธรณีน่ะต้องอดทนน่ะด้วยความอดทนของคุณแล้วบรรลุเป้าหมายสำเร็จสมหวังแล้วเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วเหมือน เรื่องราวดีๆเข้ามาน่ะแต่เหมือนที่จะเกิดขึ้นน่ะ ต้องมี เหตุการณ์เนี่ยแล้วใต้สำรับไว้ในที่สุดก็มั่นคงเนี่ยย้ำซ้ำเพราะเนี่ยกว่าจะสำเร็จสมหวังกว่าจะมั่นคง ได้ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาต้องอดทนต้องใช้เวลา ต้องรอคอย ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ได้ดังที่คิดที่หวังแต่ก็จะสมหวังได้ดังที่คิดที่ต้องการ ในเรื่องความรักของคุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ที่สุดก็สมหวังเนี่ยห้วงแห่งความรัก จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คุณต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคนรักคนรักมาเอาชนะใจคุณพูดคุยปรับความเข้าใจมากมายน่ะเพราะนี่ก็ขัดแย้งนี่ก็ขัดแย้งแต่ในที่สุดก็สมหวัง มั่นคง พลังงานความรักคุณ แต่เขาบอกว่าณตอนนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณ แล้วมีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ นี่ก็หยิบยื่นรักดีๆ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสิบ หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขสิบสาม หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขสี่ หมายเลขสามสิบสาม หมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดวันพุธ พลังงานของคุณ แล้วเรามาดูความรักของคนที่เขาสี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะมอบให้คุณ เขารู้เข้าใจหัวใจเขาแล้ว พระพิฆเนศทรงหนูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีละ ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเอง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นจบ เนี่ยพญายมราชทุกอย่างจบเริ่มต้นใหม่ เขาจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือเรียนรู้เนี่ยเอาอุปสรรคปัญหาเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ อุปสรรคมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ เริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงตัวเขาเองใหม่ ความรักที่จะดีร้ายก็ขึ้นอยู่กับเขา เพราะทุกอย่าง เพราะพญายมราชอะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น เกิดที่จากการกระทำของเขาเอง ทำให้เขาเข้าใจ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ความพลัดพราก ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บ แล้วเขาเข้าใจ แล้วสี่ห้องหัวใจเขาเนี่ยมอบให้คุณ น่าเรียกหาคุณ พระแม่นางกวัก นำโชคลาภ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องราวดีๆมาให้คุณน่ะ ทรัพย์สินเงินทอง ความรักที่ดี แล้วเขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดี จะพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้เขาอยู่ใกล้แล้วมีความสุข เขา เขามั่นใจอะ เพราะใบนี้พูดถึงความเด็ดเดี่ยวมั่นคงมั่นใจในการเลือกตัดสินใจกับเรื่องความรัก เขาแน่ใจแล้ว มั่นใจแล้ว หนุมาน กับนางเบญจกาย ดูเขาต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว รักคุณแบบรวดเร็ว ประสมหวังให้สำเร็จที่รวดเร็ว นะเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแก้ไข แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องเผชิญ แก้ไขด้วยความรอบคอบอยู่ตลอดเวลาในการคิดตัดสินใจ แต่ตัวเขาเองอะต้องการให้ ให้ ให้สมหวังให้รวดเร็วอะ เขารักคุณ ให้ความรักอยู่กับคุณ แต่งงานกับคุณ มีคู่มีความสุขกับคุณ แต่ แต่ต้องอยู่ที่ตัวเขาเอง สัจธรรมทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์น่ะ เมื่อเขาเข้าใจแล้ว จะสำเร็จสมหวัง แม่หมอขออภัยค่ะ เสียงรถโฆษณา เนี่ย เท้าทัตรส สมหวังแบบคาดไม่ถึง เหตุการณ์ฟุกๆดีๆ นำรักดีๆมาให้คุณ เขารักคุณแบบคาดไม่ถึง ว่าเขาจะรักคุณ หรือจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้แบบคาดไม่ถึง ว่าหัวใจเขารักคุณ เขาคาดไม่ถึงว่าคุณก็รักเขา ว่าความรักนี้จะสำเร็จสมหวังอะ ฟุกๆเหตุการณ์ดีๆ เหนื่อยล้า เหมือนคุณเลย ใบนี้ ใบสรุป พญาครุฑกับนางกากี เหน็ดเหนื่อย ต้องการความคนเข้าใจ รักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบในการตัดสินใจ ยับยั้งยั้งคิด แต่เขาได้สำรับนะฮะ พระพิรุณของคุณก็ได้ความมั่นคง อันนี้เขาก็พระพิรุณความร่มเย็น ความสุขความสำเร็จสมหวังรักที่ใช้เวลา เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้ว ถึงเวลาแล้ว แล้วก็จะสำเร็จสมหวัง และเขาเรียนรู้จากการผิดหวังเสียใจในอดีตที่ผ่านมา พระพิรุณนำความร่มเย็นมาให้คุณ แล้วคนรอบข้างเขามีความสุขความร่มเย็นร่มรื่นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้า เมื่อฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ใช้เวลาแล้ว เพราะความรักนี้คุณกับเขาใช้เวลามาก่อนแล้ว เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว แล้วก็เจ็บ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเริ่มต้นใหม่ เขารักคุณ นำความรักความมั่นคงมาให้คุณ แต่ดูเหมือนเขาต้องการให้สำเร็จที่รวดเร็วอะ แต่ใบสรุปอย่างต้องรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไข เดี๋ยวเราจะพบกับความสุขความสำเร็จความสมหวังมั่นคงด้วยความมั่นใจไม่ยอมแพ้ของเขาเนี่ย พระแม่นางกวักเนี่ย จะเกิดขึ้นความสุข เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเก้า หมายเลขยี่สิบห้า หมายเลขสามสิบหก หมายเลข ยี่สิบสาม หมายเลขสิบ หมายเลขสี่ หรือไม่เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิด ปีชวด เรามาดูว่า ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาอยากบอกอะไรคุณอีกไหม ในข้อความหัวใจเขา ความรักของเขาอยากบอกอะไรคุณ มีอะไรจะบอกคุณ เขาบอกว่าเขาอยากหลับ อยู่ข้างๆคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง เขาหวังว่าคุณกับเขาจะจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ความรักของเราจะไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ย รักของคุณกับเขาเนี่ย อันนี้เขาเขาก็พูดถึงคุณกับเขาเนี่ยคุณกับเขาหลับหลับอยู่ข้างๆคุณ รักนี้ไม่มีวันสิ้นสุดตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าเขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อน เขาจะมาหาคุณ แล้วความรักนี้จะสำเร็จสมหวังมีเรื่องต้องแก้ไขก่อน เขาอยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขนของเขา แล้วเขาอยากเนี่ยหลับอยู่ข้างๆคุณ กอดคุณ อยากกอดคุณ แล้วความรักคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เขารู้หัวใจเขาแล้ว ความรักล่องลอยอยู่ในอากาศ เนี่ยมีกามเทพมีความรักอยู่รอบๆตัวคุณ เปิดใจยอมรับการนำทางจากสวรรค์ในความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ที่คุณ อันนี้กามเทพ อันเนี้ยหัวใจคุณก็บอกคุณ มีความรักอยู่รอบตัวคุณ ให้คุณเปิดใจ ให้คุณยอมรับความรัก มีคนที่เขารักคุณ คุณรักเขา แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที หัวใจคุณบอกว่ามีกามเทพอยู่รอบๆตัวคุณ ให้คุณเปิดรับเปิดหัวใจ อยู่ในปัจจุบันคุณจะดึงดูดความรักโดย โดยเพลิดเพลินกับชีวิตของคุณ อย่างที่จะที่ที่เป็นอยู่เนี่ย อยู่ในปัจจุบัน ในหัวใจคุณให้เป็นปัจจุบัน ดูหัวใจคุณว่าคุณรักใครคิดอย่างไร จะทำอย่างไร อันนี้ เอาตัวเองมาเป็นอันดับแรกให้คุณดูแลตัวคุณเองเนี่ยให้คุณอยู่ในปัจจุบันนี่ก็เหมือนเหมือนเดิมบอกว่ารักตัวเองดูแลตัวคุณเองดูแลสุขภาพจิตใจตัวคุณให้มีความสุขให้ดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ความรักที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณและในปัจจุบันของคุณเนี่ยจะดึงดูดคนรักเข้ามาเป็นตัวของตัวคุณเองค่ะขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ